เปิรับสวัสดีค่ะสวัสดีครับครับมนี่เมื่อเลขกกว่ากั้นที่ร่อค่อยเอบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นครับซื้อเลขเบิกทรัพย์นี่น่ะฟันดีคาดฟันดีแน่เนาะค่ะแล้วก็ตรงกับเมื่อนั้นภาะทุดงข้่งในเบิกทรัพย์มาหาสามแปดครับเบิกทรัพย์มาเบื่องเลขฝฟันจาของเมื่อยิบโรตดีนะที่ไหนวะเอหาสามแปด ตุ้งกันก็เบิกทราบด้วยพาตุดงมาอันคันซีซื้อนะซื้อหา38มแปดทันเดอร์พันวาเังสี่ไปพ่อพาตุดงอยู่กลางวัดนอกกลางป่าเมือนน่ะนะพ่นเขามาขายรถตุี่ในวัดพอดีพาตุดงกับพันวาเสียสุเบิกทราบเด้อเบิกทราบสี่ถึกเลยพ่นวายิบเอาตัวนี้ตัวนี้พันวาพ่นหยิบรถตลีนะหาสามแปดหาสามแปดรกาสามแปดแปดสามพันวาหนังมือน่ะนะ บ้านีก็เลยมาเบิ่งเลขเก็บของตรงกันเป๊ะๆเลยตรงกันเลยตรงตัวฝันก่อนพระธุดงค์มาบอกอีกฝันว่าเขาไปในเมืองนับแร่มียาเพิ่นเพิ่นได้บอกว่าอันพ่อสอนี่โตหลงอยู่เข่ามาเด้อว่าสันมันว่แม่นพ่อสอนติดตอวยัวละว่ะครับเอ้าคอยไปหลงบ้านหลงเมืองมาแต่หึงว่าสันพ่อยหญแต่งโตแปลกๆเนาะยใหไม่เอื่นเป็นนั่นสิเนาะ อันปูงาเถ่าเิ่นได้ว่าพ่อีอนี่นะเป็นพ่อสอนสองห้าสามแปดเด้อเิ่นวะอาา่ะย้อนยุกเลยยอดยุคคักแท้เลยว่าเมื่อวันสามแปดมันกระหางกันหลายปีอยู่ด้วเนาะครับปีนี่มันโหเปรียงกันสามสิบปีบาดนี้พ่อสื่อเลขไว้สื่อรถเตอรดี หลังจากความทุดดงมาบ่กีบปตรตีมาแล้วฝันว่าเด็ไปกินร้านอาหารที่ได้กักินจะได้ขอบัว,วเจ้าของน้ำพีน้ำนองแก่ของบาง้านนี่พี่นองก็เลยมาหลายอกปวกก็เลยเอ,อืดมากมากมากินได้โบถ,ถูกไหมว่าสัน่นบานนี้พี่นองก็เลยเอาโตมาตอกันนะโตมันมีนํามีเนาะกับเจ้าของหลานแล้วมาตอโอมันหลายคนน่อไป่ตมาก ตเต็มล่านอาหารอุปอเอิ่นมากเบสบานเบดเมืองบานนี้เมื่อเอ,นนเอิ่นมาหลายแสนอะว่าสันอันคูใหญ่อยู่ทางโนจ่าได้ว่าอันคือเอิ่นเมื่อหลายแส่ใจไหว,วลารลูกปรสรนฐคูใหญ่ถามแต่เลยว่าใจไหวอยู่ใหญ่เพราะว่าข่อยถือเลขหลายหลายแสนได้ว่างที่เป็นแสนสองแสนเด้ข่อยถือกับสิใจไหวค่ากับเขากับสิพวกเกินสามพันแปดหอกตีข่อยได้วา่าในฝันใช่ไหมในฝัน บานนี้เขาก็กินอิม่มน้ำซำล้านเบิกครับก็เลยว่าครับเขาเหลือไหลายก็เลยกินเล่มกิน,กนจนเมือของหองวางก็มีลาบสีไลมีเบิดครับฝันดีพีนฝันดีครักเนาะเลยบานนี้ว่าขกดดิมาขึ้นนี่เอาอีกเดิมาขึ้นฝันอีกมาขึ้นนี่เลขกเสียวเดยบาทนี้ฝันว่า อันโอ้เ่กี่น้องวิตาว่าท่านดังเด็นี่น้องวิตาดังเด็ปเป็นนักร้องแล้วว่าสันแล้วก็ไปเบิ่งในโทรท่าแ์้ับกีฬาก็เต้นน้องแต่กลายเป็นนักร้องมาสันบานเขาเลยว่าอันย่งแม่ปูมั่นว่าท่านดังว่าสันอันเลยให้เบอร์ทราบนี่เขาไปในหางไงเอาไปในหางไงด้วย,ยไปเห็นเขาทายแบบอยู่ ด้วยว่าเสียเอาเบิกทราบนีไปขึ้นโ๊กขึ้นห่างขึ้นบอดเส่ห,าห่างนะทายถูกโปรหมดห่างเพิ่นในฝันนะเป็นนั่งแบบเพิ่นว่าไม่นเลยไปทายท่านั่นท่านี่เพิ่นก็นเลยสกแกนมามีแต่ลูกมากมาเพิ่นเสียเอาขึ้นห่างเห็นเป็นนั่งแบบประจําห่างเลยเพิ่นว่าจังสีฝันดีตัวนี้ฝันเหมือนเคลื่อนนี่นะแต่ว่าเหล็กเบิก,รกรทราบก็นองวิตาสีเขาบป๊ันนี้คิดว่า บาดนี่เวิร์กซบก็เลยตื่นเหมือเจ้านี่เลืยเบาซูโม่ฟังฤทือเสียออกอายุจากของบอ่เกิดวันที่ยี่สิบสี่เลยค่ะเริ่มยีเพิ่มขึ้นสองที 3, กับว่นแม่นว่าเพิ่มแร้วควายจะตุนหวดัดสองทีก็สามแปดคิดว่าสิมาตัวนี้อายุสามแปดเพราะเขาเอาเวิร์กซับไปขึ้นห่างไหงเมื่อตกเป็นอายุเวิร์กซับ่าดรากาวันเกิดวันที่เร้าซี่ยังสพันเดี๋ยวออกนะคะเมื่อน,นี่สิบเปจัดเพิ่มขึ้นสองซีซีสอง วัดนี่ว่าต้องไปซื้อตัวใดพี่น้องมันจะอยู่ในนี่ล่ะในเลขเบอร์าบเนี่ยสองห้าสามแปดกันที่เป็นแปดกับแปดหาว่าจะฝันวุ่นอยู่ในหันไหมฝันวุ่นอยู่ในหันตลอดแล้วก็ลูกชายก็มาฝันลูกใกล้กับมาฝันว่าปูล่ะต้องไปตีว่าสันปูไงตีหาดมีว่าสันลูกใกล้ว่าตีว่าไว้หรอกปูมันใหญ่เอาสองวิ่นวะ เอซีตีซอยเด้อวันจะเป็นตัวใดเบิรทรับด้ว่าปูน่ะเป็นเก้เพื่นมาตีน่ะฮะวีกับสองวีเป็นเก้าห้าสองตัวนี้คำถือเป็นเงินล้านจัดไว้เมื่อชั่วโมงพรออยุใส่ดึ่มไว้เลือเก้าสองห้ากาเลขคว้าตัวรงตรงกับเบิกทรับห้าสามแปดเอาเป็นว่าเลข สีมาว้นอยู <É. S 2> assim, assim, ่ในหลอโตัวห้องเบิกทรับมันสีมะว้นอยู่นี่แหละว่าเต้ผู้ใดบอกให้สื่อก็สีตรงเป๊ะอยู่ในนี้ครับแล้วว่างเด็กหญิหาเด้อหญิงมาต่ไหาเมื่อนั้นเขียนใส่เมื่อไหาเจแดงเก้าแปดหกแปดเนาะค่ะเก้าแปดหกแปดเขียนไห้ใส่เมื่อขับเบิกทับสื่อหวัดนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคู่ ผู้ใดมากบบหน่อยทุนหน่อยโตเดียวเขวนแขนกับสามแปดแปดสามอายุเบิกทรัพย์เด้อค่ะเดอ้อขอให้ปังขอให้มากหันมีทุ่นแน่ยกะเราล่องสองซีซีสองไหวเนาะคะ่ะทราบเบิกทรับย์ผู้ได้เบิกทรัพทุนหลายทุนไหลกับตัดยูสองห้าสามแปดเนาะตาสาวี่เน่หันกับผูบ้ใดจับให้พุทธสุดตัวได้จับเอาอที่สม,มัดได้ไหม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมสามสองสองสามกรมีในตรงเกณฑ์เลยน,นี่นี่แต่ว่าทันบดเลยจ้าบอ,อกมากมันบ่มักแมแต่ว่าขันคือจะอยู่ในวงนี้และพี่น้องสองห้าสามแปดมันสีอยู่ในวงนี้ละเลขครับให้เอฟซีตาดเอาก็ได้อันนี้คือนี่เด้อพี่นออ้องโอ ตรงกับเลขลูกชายเลขชายเก้าห้าสองเลยเบิกทรับเก้าห้าสองเก้าห้าสองใช่ต่ว่าซื้อไว้แล้วหกห้าสองกับหัวด้วยนะครับกลับได้เบิกทรับหกห้าสองกับไหมเอาปากกาไม่ไหทั้งหลังเลยสียว่าไม่เห็นอีกเดี๋ยวแต่สามตัวมาทังไงเดี๋ยวสเตัวมากไหอืเอเชียนตัวมากไงเนาะค่ะนาะครับผมชอบนะคะ อืมนี่ค่ะสามตัวได้เงินหลายเก้าห้าสองสองตัวได้เงินหน่อยแม่นสามตัวได้เงินหลายนี่นนองครับนี่ละนี่เป็นชุดสามตัวสําหรับคน <3 S 1> ที่ <3 S 1> ชอบ <S 2> 2 <S นะจูถือสามตัวนะ่แม่เนาะผู้หมุนกับหมุนใส่เลยผู้ขาสามตัวตุ้งตรงไงจ้าให้แม่เบิกซามไปยิ้มแกวกว้วงๆน่เนาะครับผม อันนี้คือชุดสามตัวใครที่ชอบจัดสามตัวได้เงินเยอะนะคะครับมากระจัดขัดกระพานอันนี้ก็บ,บุ้งว่าสีขาววัวขาวเนาะถือว่าถือจะต้องขอให้พ่อแม่บาเีกว่าถือมา่วาผู้นันผู้นีเด้อพี่น้องเป็นแนวทางเป็นแนวทางขันเจ้า้อมเกียงกับันสื่อเองโรดอันนี้คือเ่าสูซฟาผ่านยาม้เพราะว่าว่าเป็นร้อยคือผู้เดียวเพราะว่าน,นะอ,อันนี้ชุดเต็ม ชุดตัดสองตัวครับค่ะชุดตัดสองตัวใชวงกลมคือชุดเน้นใช่ไหมเบิกซัเอามือออกนิดนึงหน่อยครับข้างข้างข้างๆบางปะบางสองสี่โอเคนั่นแหละครับอ๋อแคปหน้าจอไว้นะครับผมเป็นแนวทางนะครับป็นซีมันไม่มีใครรู้หรอกครับผมว่ามันจะเข้าตัวไหนเนาะก็เป็นการเป็นความฝันนะครับเป็นความฝันครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ถ้าว่ามันคือสามตัวผีลายเนาะมันเด็กงิ้นลายดครับหรือว่าใครไม่ชอบก็ดูพ่อความบันเทิงนะครับเนาะครับเผื่อมันตรงกับเลขพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านนะครับผมเผื่อชอบนะฮะเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเอาขอบคุณเบิกซัพครับผมขอบคุณสําหรับแนวทางนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับผม